แต่ด้วยความที่นั่งนานไปหน่อยครับกลายเป็นว่าตอนนี้หิวเลยครับ เลยต้องมาที่ร้านนี้เลยครับ บ้านเคียงน้ำนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ ติดแม่น้ำปิงด้วย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วก็อาหารนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ สั่งนะครับลาบกรอบเมืองตากนะครับ ดูท่าทางจะเป็นอาหารท้องถิ่นนะ นี่ก็เมนูอื่นๆของร้านนะฮะ ครับอีกอย่างหนึ่งที่สั่งครับปลาทับทิมไร้ก้าง
จะไปกี่โมง
เดี๋ยวมาลองดูว่าอาหารจะเป็นไงนะครับ
บรรยากาศด้วย
ข้าวน่ารักเลยครับ
มันไม่ใช่อย่างที่คิด
มามาลองกันลาบกรอบเมืองตาก ไส้ทอดครับเลยเรียกว่าลาบกรอบ รสชาติก็ลาบทั่วไปนะ แต่ว่าพอมีไส้ทอดนะครับมันทำให้รสชาติมันต่างจากลาบที่เราเคยกิน ทางภาคกลางนะครับ ชามใหญ่มากเลย กรอบๆเลยครับ
จิ้มบ๊วยหวาน
โอ้ย
กรอบ นุ่ม น้ำจิ้มหวานกลมกล่อม
อืม นี่ ปลาทับทิมลายตาก อร่อยจริงมากเลยครับร้านนี้บ้านเคียงน้ำจังหวัดตาก ยอดเยี่ยม
เราลองมีเจ็ดคนเนี่ยนะ
จะออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ไปครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะครับ ทั้งนี้สามารถรับชมคลิปฉบับเต็มๆได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ